Honda Integra Type R นะครับ
Imagine you're a driver, racing driver. You have a VTEC up, up to 10,000 revs.
วันนี้เรามีรถนำเสนอนะครับ เป็น Honda Integra Type R นะครับ ราคาดีที่สุด พร้อมขับที่สุดนะครับ สภาพสวยสุดนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เก็บงานหมดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน หรือว่าจะเอาไปลงสนามได้หมดนะครับ หรือจะไป meeting กินกาแฟก็ได้นะครับ เราพร้อมขายพร้อมจำหน่ายนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Honda Integra DC5 นะครับ 2 ประตูนะครับ สีขาวไฟหยัก ตัวนี้คือก่อน Minor Change นะครับ สังเกตง่ายๆจะเป็นไฟหยักนะครับกันชนหน้า part เพิร์ดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เลขตัวถังก็ไม่เหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเล่น Type R เนี่ยบอกเลยว่ารถแท้ยังไงก็คือแท้นะครับ Integra DC5 Type R เนี่ยตั้งแต่ผ่านมือมาหลายปีเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นรถแท้ที่ราคาตกเลยนะครับ เพราะด้วยที่มันไม่มีผลิตแล้วและมัน discontinue ไปแล้ว Type R เนี่ยมันรุ่นนี้ผลิตกันมาประมาณ 13,000 14,000 คันนะครับ ถ้าเทียบย้อนหลังกันไปผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ราคาเก่าที่แบบว่าราคาแบบล้านต้นๆตอนนี้นะครับ ก็เป็น DC5 นะครับ K20A นี่รหัสนี้ คันนี้ก็มีโช้ค GAB ค้ำน่าจะเป็นของ Spoon มันไม่แน่ใจนะ แล้วก็นี่กรอง Group M ที่ดูดฟู่ฟู่ฟู่นี่กรอง Group M คันนี้เป็น Type R แท้ เลขตัวถัง Type R Body ลอกทำสีใหม่หมดทั้งระบบนะครับ แห้งช้าสีตรงเบอร์ตรงเพจนะครับ คันนี้เพจเป็น NH0 นะครับ Championship White Championship White ตามเพจนะครับ คันนี้ก็คิ้วยางเบิกใหม่หมด โลโก้เบิกใหม่หมด เครื่องคันนี้คือเดิมๆ ไม่เคยเปิดฝาไม่เคยเปิดอะไรครับ ท่อนล่างเดิมนะครับ ไม่ได้ประกบ K24 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ Check Service เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ สายพงสายพาน ของโลกของเหลวเรียบร้อยหมดนะครับ แต่รถปกติของ Honda เนี่ยครับ ถ้าไม่ได้ใส่กล่องหรืออะไรก็จะตัดที่ 180 นะครับ คันนี้ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วครับ เป็นกล่อง Hondata Flash Pro นะครับ 235 แรงม้านะครับ จูนบน Dyno เรียบร้อยนะครับ ส่วนคลัตช์ก็เบิกใหม่นะครับ เป็น Exedy นะครับ กรองไม่ใช่กรองเดิมนะครับ แต่เป็นกรอง Group M นะครับ มีราคา ดูดอากาศได้ดีนะครับ หม้อน้ำเป็นของ KOYO แท้ตรงรุ่นนะครับ หม้อน้ำเก่าก็เป็นพวกพลาสติกก็ไปหมดแล้วเปลี่ยนเป็น KOYO แท้ๆนะครับ จบ header เป็น Spoon นะครับ ท่อเป็น Kakimoto เรามาลองฟังเสียงกัน และปัญหาหลักของ DC5 นี่คือ จะชอบฉกนะครับ แต่คันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับเซตช่วงล่างทำใหม่นะครับ Camber หน้าหลังใช้ของ Hard Raace นะครับ คันนี้ใส่ล้อแท้นะครับ ไม่ได้ใส่ล้อเดิมนะครับ แต่ยังคงคอนเซปต์เหมือนล้อ Integra DC5 เหมือนเดิมครับ เป็นสีขาว คันนี้ใส่ล้อ Desmond ขอบ 17 นะครับ เป็นล้อ Desmond Evo นะครับ ล้อ Desmond คือ Made in Russia ครับ น้ำหนักเบา คันนี้สเปคหน้า 9 หลัง 8 นะครับ ยางใหม่ Bridgestone RE 004 ใช้กันแบบยาวๆ ไปเลย โช้คเป็น GAB SS ใหม่นะครับ เบิกใหม่ตรงรุ่นของมันเลยครับผ้าเบรก Project MU เรามาลอง ดูการขับกันดีกว่านะครับ การขับใช้งานทั่วไปนะครับ ก็เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้รอบสูงมากนะครับ ก็สามารถขับได้ใช้งานได้ทุกวันนะครับ หรือว่าต้องการความสนุกครับ ก็เปิดให้ถึง VTEC นะครับ 5,500 ประมาณนี้ครับ มันก็จะได้แสดงศักยภาพของตัว VTEC นะครับ ขับทางไกลไม่เหนื่อยครับ ด้วยที่เป็นเครื่อง K20 นะครับ ก็ไม่ได้ต้องใช้รอบสูงนะครับ ขับสบายเรื่อยๆนะครับ มี torque เยอะนะครับ มากกว่าเครื่อง B นะครับ ก็ขับสนุกครับ แม้ว่าจะใช้งานจริงก็ได้ครับ ไม่ได้ขับยากเย็นเลยครับ แล้วก็อาจจะไปซิ่งบ้างบางจังหวะได้ครับ รถคันนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เสนอขายที่ 1,690,000 บาทนะครับ 1.69M นัดดูรถได้ 24 ชั่วโมง ถ้าถามผม feeling การขับ DC5 ก็คือเป็นรถที่ยังไงอะขับสนุกด้วยที่เป็น K2 นะครับ เดินทางไกลได้ ขับใช้งานชีวิตประจำวันได้ maintenance ไม่แพง บอกเลยไม่แพงจริงๆ ตั้งแต่ใช้มานะครับ เครื่องดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกเลยอะไรเลยนะครับ ใช้กันแบบยาวๆดูแลให้ดีๆครับ มีปัญหาพวกที่แบบว่าใช้น้ำมันเครื่องไม่ถูกเบอร์นะครับ ถ้าใช้ถูกเบอร์ น้ำมันเครื่องก็จะไม่หายนะครับ พวกตระกูล K พวก Tech พวกใช้รอบสูงๆเนี่ยใช้ถูกเบอร์ไม่หายแน่นอน การขับขี่ก็เป็นรถที่มี character นะครับ เป็นรถเลี้ยวดีเลี้ยวคมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การ setting นะครับ ว่าอยากจะให้ setting แบบไหนนะครับ บางคนชอบขับทางไกล บางคนชอบเลี้ยวคมๆในสนามก็ลองดูนะครับ รถมันก็มีอาการดิบของมันนะครับ Type R ขับสนุก 1 2 3 4 5 6 นี่ขับยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็ขับไปก็เป็นรถสปอร์ต2ประตูหล่อๆนะครับ เอาเป็นว่าใครหารถน่าขับนะครับ เล่นตระกูล Type R ดีที่สุดครับ เป็นซีรีส์ตัวท็อปเลยนะครับของ Honda นะครับ ซีรีส์ที่สุดยอดคือ Type R สีขาวตรงเบอร์เบาะแดง H แดง ใครสนใจก็ลองนำมาดูรถได้นะครับผม แดง เบาะ Recaro ไม่ Type R Engine Start ภายในสภาพสวยหมดเลยนะ ดูแบบ กระจก ของญี่ปุ่นหมด บังดงบังแดด ผ้าหลังคาสวย กระจกถุงลม แอร์เย็น มีเพลงด้วยคันนี้
ทีละเล็กละน้อยค่อยๆเป็นภาพลางๆว่าคนวันนั้นกำลังก่อตัว
โอเค จิ้นกระจก ฝาหน้า ครบช่องใส่เหรียญ ก็ไม่มีอะไรแล้ว Type R ก็ประมาณนี้
Motherfucking hands up. Yeah. I love my Honda. I love my Honda like I love my ganja. I smoke a V8 like I smoke marijuana. I love my Honda like I love my ganja. I smoke a V8 like I smoke marijuana.